ถ้าเราสร้างบ้านขายไม่กี่หลังเนี่ยนะครับอย่างเช่น 1 หลัง 2 หลัง 3 หลัง ไม่เกิน 9 หลัง ยังไม่ได้จดบริษัทนะครับมีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าเรื่องรับประกันบ้านเนี่ยจะรับประกันยังไงนะครับไม่รับประกันได้ไหมหรือว่าต้องรับประกันตาม โครงการใหญ่ ๆ ที่เขารับประกันกันนะครับ คืออย่างนี้เรื่องการรับประกันบ้านนะครับ ในการสร้างบ้านขายเนี่ยมีกฎหมายกำหนดนะครับ มีกฎหมายควบคุมนะครับว่าในการเรื่องการสร้างบ้านขายเนี่ยนะครับ ต่อให้เราจะไม่มีใบรับประกันให้ลูกค้านะครับ ต่อให้เราไม่รับประกันให้ลูกค้า แต่มีกฎหมายกำหนดนะครับ กฎหมายกำหนดไว้ว่าต้องรับประกันนะครับ บ้านนะครับ โครงสร้างต้องรับประกันขั้นต่ำ5 ปี โครงสร้างบ้านนะครับ แล้วก็อื่นๆ 1 ปีนะครับ บ้าน 5 ปี อื่นๆ 1 ปี แล้วก็พวกรั้วพวกอะไรเงี้ย 1 ปีเหมือนกัน นะครับ เขานับจากวันโอน นับจากวันโอนนะครับ วันโอนวันไหนเริ่มจากวันนั้นก็คือวันที่รับประกันไปนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็แรก ๆ ก็ไม่มีใบรับประกันให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวนี้มีแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ดุลพินิจเราด้วยนะครับ ถ้าเราจะทำธุรกิจนี้แนะนำนะเรื่องการรับประกันลูกค้าเนี่ยแนะนำต้องให้ความสำคัญนะครับ ถ้าลูกค้าเป็นอะไรนะครับ ลูกค้าโทรตามไอ้นี่เสียไอ้นั่นเสียช่วยมาดูหน่อย ต้องรีบไปนะครับให้ความสำคัญเรื่องนี้ด้วยอย่าไปกลัวนะครับ ว่าเฮ้ยลูกค้าไปไม่อยากไปเลยจะโดนด่าไหมเนี่ยนู่นนี่นั่นทำบ้านไม่ดีอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับ ขอให้เราไปเถอะนะครับ ลูกค้าเขาไม่อะไรกับเราหรอกนะครับ เขาดีใจด้วยซ้ำที่เราไปนะครับ ก็รีบไปซะนะครับ เพราะว่าเราสร้างบ้านขายเนี่ยเราต้องการทำแบรนด์ด้วยนะครับ ถ้าเราทำดีเขาก็บอกต่อนะครับ แต่ถ้าเราทำไม่ดีเขาก็บอกต่อเหมือนกันนะครับถ้าเราจะคิดจะทำธุรกิจนี้นานๆ ส่งต่อธุรกิจนี้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราจงทำให้ดีไว้นะครับ สร้างชื่อเสียงไว้นะครับ ของผมเนี่ยต่อให้เกิน 1 ปีนะครับ ผมก็ไปดูให้นะครับ บางสิ่งบางอย่างผมก็ซ่อมให้ฟรีถ้าเกิน 1 ปีนะครับ มันอยู่ที่ดุลพินิจเราอะบางที 1 ปี 2 เดือนอย่างเงี้ยไอ้นี่พังหน่อยเนี่ยพังหน่อยอะไรเงี้ย ผมก็ทำให้นะครับ แต่ถ้าเป็นบางสิ่งบางอย่างเราก็แจ้งลูกค้าตรงๆว่าพี่อันเนี้ยมันเกินรับประกันแล้วนะ ต้องมีค่าใช้จ่ายนี่นี่นั่นนะครับ เขาก็ไม่ซีเรียสหรอกเขาก็รู้อยู่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แนะนำต้องไปนะครับ ลูกค้าโทรหาไลน์ถามอะไรถามตอบ <laughs> รับสาย แล้วก็ไปดูด้วยนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ โอเค ประมาณนี้ สวัสดีครับ ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับ ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะ คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายนะครับ สอนทุกวันอาทิตย์ไลฟ์สดสอนนะในกลุ่มปิดนะครับ ทุกวันอาทิตย์1ทุ่มถึง2ทุ่มนะ ถ้าใครสนใจนะครับกำลังลงมือทำหรือคิดจะเริ่มลงมือทำนะครับ อยากเรียนรู้เพิ่มเติมศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ผมจะสอนปูพื้นฐานให้นะครับ ด้วยประสบการณ์ของผมเองนะครับ ชี้แนวทางให้นะครับ ไม่มีทุนจะทำยังไง มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไงนะครับ พอมีทุนจะไปทางไหนบ้างนะครับ จะลองชี้แนวทางให้นะครับ หาความเป็นไปได้ให้นะครับ ว่าเฮ้ยเราเหมาะหรือเปล่า เหมาะกับธุรกิจนี้ไหมธุรกิจนี้ต้องดูอะไรตรงไหนบ้างนะครับ สนใจเรียนก็แอดไลน์มาได้เลยครับ เดี๋ยวส่งลิงก์กลุ่มให้